สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้จะมาป้อน ลูกป้อนนมนะครับกับลูกกระรอกหรือว่า ลูกกระแตนะครับผมเราต้มน้ำร้อนนะครับผมเราก็ใส่แก้วนะครับลวกทำความสะอาดนะครับภาชนะทุกอย่างนะครับผมเราต้องลวกน้ำร้อนนะครับผมใช้นมแพะนะครับผมในการลวกส่วนสลิงนะครับผมก็ดูดผ่านน้ำร้อนแล้วก็ เราใช้สลิงแล้วก็จะมีไส้ไก่นะครับผมในการป้อนจะทำให้ เวลาป้อนในปากของสัตว์เลี้ยงนะครับของกระรอกเนี่ยเขาจะได้มีความนิ่มนะครับผมไม่เป็นอันตรายไม่ระคายเคืองนะครับผมป้องกันไว้นะครับผมอันนี้ผมใช้นมแพะผมเอาไปฟิตแข็งไว้แล้วก็ค่อยขูดๆแล้วก็มานั่นนะครับผมเนื่องด้วยว่ากระรอกตัวเล็กมากเล็กจริงๆนะผมคิดว่า น่าจะต้องเลี้ยงอีก หลายเดือนกว่าเขาจะโตก็เลย นมก็ ราคานมมันก็นะก็ นะครับผมก็ ราคาที่นะก็มันก็หลายบาทอยู่อะไรเงี้ยก็คือถ้าเราไม่ฟิตแข็งไว้นะครับผม มันจะคือนมเปิดเนี่ยประมาณ3วัน นะครับผมถ้าวันที่4ก็มันจะเสียแล้วนะครับผมก็เลยต้องใช้วิธีฟิตแข็งแล้วก็มาละลายนะครับผม จริงๆ ถ้าท่านใดมีปัจจัยเยอะนะครับผมก็ใช้นมแบบนี้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องฟิตแข็งแล้วก็เท แล้วก็มาอุ่นแบบที่ในรูปอะครับ อุ่นน้ำร้อนเลยไม่ต้องทำแบบผมก็ได้นะครับผมของผมนี่ฟิตแข็งก็เพื่อจะประหยัดนะครับผมเพราะว่าไม่ได้มีรายได้นะครับตรงๆก็คือเราก็ไม่ได้มีรายได้อะไรนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมยังตกงานอยู่เนาะก็ เราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยก็คือรู้ก็รู้ผมก็รู้สึกผิดนะครับเพราะว่า มันไม่รู้ว่ากระแตกระรอกเนี่ยเขาอยู่ตามต้นไม้แล้วก็ทำรังอันนี้ผมผ่านความร้อนนะครับผมแล้วก็ เราดูดนมมาแล้วเราก็เอานมหยดที่ฝ่ามือของเราว่ามันอุ่นไหมถ้าอุ่นแล้วเราค่อยป้อนเขานะครับผมคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะชอบอุ่นๆนะครับผมไม่ชอบเย็นเนาะแต่ก็ค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนนะครับผมให้สังเกตป้อนตรงปากเขาอย่าไปป้อนตรงจมูกนะปากกับจมูกใกล้กันมากเลยนะครับผมแล้วค่อยๆป้อน ป้อนทีละหยดให้เขากินไปก่อนแล้วค่อยป้อนไม่งั้น เขาจะนมมันจะสำลักออกทางจมูกนะครับผมเพื่อป้องกันนะครับผมอย่าพยายามป้อนอย่าให้สำลักโดยเด็ดขาดนะครับผมพยายามนะครับผม มีประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงนกตัวเล็กมานะผมไม่มีประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงกระแตกระรอกเลยวันนี้ก็มาถ่ายทอดให้ดูค่อยๆป้อนเขาค่อยๆป้อนเราก็ศึกษาไม่ค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนวันแรกไม่ค่อยกินนะครับผมเหมือนเขายังตกใจอยู่เพราะว่าต้นไม้สูงนะครับผมพอวันที่2ที่3เริ่มกินนะครับผมก็ มาถ่ายทอดให้ดูนะครับผมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆซึ่ง ผมมือใหม่ในตอนนั้นก็ไม่มีความรู้นะครับผมพอมีความรู้เราก็อยากจะถ่ายทอดเผยแผ่นะครับผมปัจจุบันเราก็เลี้ยงแล้วเราก็ได้ทำการปล่อยตามธรรมชาติตามสวนที่บ้านนั่นแหละครับผม มีความรู้สึกผิดตรงที่ว่าเราไปตัดต้นไม้แล้วต้นไม้อะมันเป็นรังผมก็นึกว่ามันเป็น คือมันเป็นต้นไม้แบบซ้อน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 กันแล้วใบมันอัดแน่นผมก็นึกว่า มันแค่เป็นใบอัดแน่นเฉยๆไม่ได้มีอะไรแต่ปรากฏว่าเป็นรังกระแตรังกระรอกนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ากระแตกระรอกมันจะทำรังเหมือนนกแต่ สูงมากนะครับต้นมันสูงมากเลยเหมือนตึก 3-4 ชั้นเลยครับแต่ว่าตกลงมาไม่เป็นอะไรคือเขาอยู่ในรังแล้ว ธรรมชาติเขาเลี้ยงดูแบบดีมากเลยเขาแบบ เขาดูแลลูกเขาดีเขาทำรังหนามากนะครับผม ลงมา3ลูกก็ สงสารแม่เขาอยู่นะป่านนี้เขาคงตามหาลูกเขาแล้วแหละแต่ ก็ขออโหสิกรรมให้ผมด้วยนะผมก็ไม่ตั้งใจผมก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกเขาให้เติบโตแล้วก็ดีแล้วก็จะปล่อยตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับปล่อยที่สวนนะครับผม มันมี3ตัวผมก็ต้องเอาออกมาป้อนเสร็จแล้วผมก็ต้องวางไว้ข้างนอกก่อนไม่งั้นผมจะไม่จำไม่ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเห็นไหมพอผมดูดจากสลิงมาแล้วผมก็เหยาะที่ฝ่ามือว่ามันร้อน ไหมถ้ามันร้อนมากเกินไปเราอย่าป้อนนะครับผมต้องให้แค่อุ่นๆก็พอแล้วเราก็ค่อยป้อนนะครับผม ไม่มีใครจับก็ให้ผมก็จะค่อยๆป้อนนะครับค่อยๆป้อนไหมปากกับจมูกอยู่ใกล้กันแล้วค่อยๆป้อนแนะนำให้ใช้ไส้ไก่นะครับผมหรือว่าจุกสำหรับป้อน นะครับผมป้อนสัตว์เลี้ยงนะครับผมเพราะว่าบางที มันจะนิ่มๆมันก็จะโอเคครับถ้าว่าเราป้อนแบบเป็นสลิงเลยมันจะ ผมกลัวมันระคายเคืองครับนะครับผมพอผมป้อนเสร็จแล้วผมก็จะมากกไฟเหมือนเดิมนะครับผมเปิดไฟกกให้เขาเป็นหลอดไฟกก40 วัตต์นะครับผม เราก็จะปกประมาณนี้เราก็จะปิดให้มันมิดชิดนะครับผมแต่ให้มีอากาศหายใจนะครับผมไปเห็นมิดชิดแต่มีให้มีอากาศหายใจ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมไม่มากก็น้อยสวัสดีครับสวัสดี